สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับสรุปข่าวการย้ายทีมตลาดนักเตะล่าสุดนะครับ วันนี้นะครับตลาดนักเตะเริ่มกลับมาคึกคักกันบ้างแล้วนะครับ วันนี้ ข่าวนะครับข่าวเรื่องของตลาดนักเตะเนี่ยบาร์เซโลนาเนี่ย เริ่มต้นก่อนเขาเลยนะครับในการที่จะขายนักเตะนะครับให้สิ้นสุดการขายก่อนเดือนมิถุนายนนะครับ คือบาร์เซโลนาเนี่ยวางแผนเรื่องของการที่จะต้องได้เงินก้อนใหญ่นะครับ คือขายอย่างน้อย หก คนแน่นอนนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยเรื่องราวของสโมสรนิวคาสเซิลนะครับก็ยังคงเป็นประเด็นที่น่าสนใจอีกนะครับ วันนี้ตกเป็นข่าวว่าจะเซ็นสัญญากับอาเซอร์ดันชากิรีของลิเวอร์พูลนะครับซึ่งติดต่อแล้วด้วย แล้วก็นิวคาสเซิลนะครับก็ได้ทำการติดต่อดีลของคูตินโญ่ด้วยเช่นกันนะครับ มีรายงานเชิงลึกบอกด้วยนะครับว่าถ้าระยะเวลาเนี่ยยังคงที่จะเนิ่นนานต่อไปในค่าตัวของคูตินโญ่เนี่ยอาจจะลดลงมากกว่านี้อีกนะครับ เดี๋ยวรอรายละเอียดที่ชัดเจนอีกครั้งนะครับ ส่วนเรื่องราวของสัญญาของอิกาโลยังเป็นประเด็นที่จะต้องจับตาสถานการณ์อยู่นะครับ เพราะว่าอิกาโลเนี่ยได้ร้องขอให้สโมสรเซี่ยงไฮ้ซินหัวนะครับ ให้เขาอยู่กับแมนยูจนจบฤดูกาลนี้เถอะอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองเนี่ยก็พยายามที่จะใช้ใช้เรื่องของเอกสารแล้วก็คำพูดที่จะขอให้อิกาโลเนี่ยเล่นจนครบ เก้า นัดที่เหลือให้ได้นะครับ คือเล่นให้จบฤดูกาลนะเอาแบบตรงๆเนาะ เดี๋ยวต้องรอดูกันเนาะว่าเซี่ยงไฮ้ซินหัวเนี่ยจะ ยอมหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวรอดูกันเนาะ แล้วก็เรื่องราวของสโมสรเชลซีนะครับ เชลซีผมยังไม่ได้ทำข่าวให้เลยนะครับ วันนี้เขาไม่ธรรมดานะ เขาเคลียร์อะไรกันบางอย่างกับซานโชด้วย ดิวคูตินโญ่ด้วย มาแบบเงียบๆนะครับ แต่ว่าผมว่าโอ้โห มาอย่างนี้น่ากลัวนะครับ แล้วก็เรื่องราวของสโมสรสเปอร์ที่ผมยังติดข่าว ผมยังจำได้นะครับ เพราะผมจดไว้ข้างโต๊ะเนี่ยนะครับ ก็ยังติดข่าวสเปอร์อยู่ ขออนุญาตทำข่าวที่มันออกมาใหม่เร็วๆก่อนนะครับ ก็เมื่อคืนนี้แปลข่าวสเปอร์ทิ้งไว้แล้วแหละ แต่แค่รอเวลาอัดแค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวจัดให้นะครับ เรามาดูรายละเอียดของข่าวนะครับ สรุปข่าวการย้ายทีมกันนะครับ ช่วงเช้าวันนี้นะครับ ข่าวที่หนึ่งนะครับ เป็นประเด็นของสโมสรบาร์เซโลนาก่อนเลยนะครับ เรื่องราวของสโมสรบาร์เซโลนานะครับ สโมสรบาร์เซโลนานะครับ จะต้องรีบทำการขายนักเตะนะครับ ก่อนวันที่ สามสิบ มิถุนายนนะครับ คือมันจะมีเรื่องของสถานะทางการเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง บาร์เซโลนาตัวเลขไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าขายนักเตะ หก คนเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเนลสันเซมันโด จูเนียร์ฟิโป ฮวนแคติลิโบ อีวานเลกิติช อัลโตโรวิลดาว ออสมันเดเมเล่ คูตินโญ่ เจ็ด อย่างน้อย เจ็ด นะครับ ตัวเลขจะกลายเป็นสีเขียวและดูดีกว่านี้เยอะเลยนะครับบาร์เซโลนากำลังปัญหาปัญหาคือคูตินโญ่ผมขายไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งความน่าจะเป็นในวันนี้เนี่ย นิวคาสเซิลจะมารองรับให้ละนะครับก็รอดูกันนะครับนี่คือ หกเจ็ด คนที่จะต้องเคลียร์นะครับสำหรับบาร์เซโลนาเพื่อให้มันเสร็จก่อน สามสิบ มิถุนายน นี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอเล็กซิส ซานเชสนะครับดูเหมือนว่านะครับลูเบนโซซาลูเบนโซซาคือใครเป็นอดีตกองหน้าของสโมสรอินเตอร์มิลานนะครับก็เรียกร้องให้สโมสรอินเตอร์มิลานเนี่ยเซ็นสัญญากับอเล็กซิส ซานเชสแบบถาวรไว้นะครับโอ้โหแมนยูฟังอย่างนี้ยิ้มแน่นอนนะครับคือตามรายงานจริงๆนะครับโซซ่านะครับอดีตกองหน้าของอินเตอร์มิลานนะเขารู้นะครับว่าอเล็กซิส ซานเชสเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือในตอนนี้เองเนี่ยเขาอยู่กับเรานะครับสัญญาของอเล็กซิสหมดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่เราสามารถเซ็นสัญญากับเขาก่อนได้นะครับก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับว่าอินเตอร์มิลานจะโอเคไหมอ่ะผมดูจากท่าทีอย่างนี้นะอเล็กซิสก็ต้องกลับแมนยูนะครับเพราะฟอร์มการเล่นไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของฟิลิเป้คูตินโญ่กันนะครับเรื่องราวในตอนนี้ ตอนนี้เองเนี่ยการเจรจากับบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยโอเคละนะครับแล้วก็กำลังเจรจากับนิวคาสเซิลด้วยอาร์เซนอลด้วยนะครับแล้วก็อีกหลากหลายทีมนะครับเชลซีก็ด้วยนะครับตามรายงานจากเดอะมิเรอร์ในวันนี้นะครับโฟกัสวันนี้ก่อนว่า ยิ่งนานวันค่าตัวของคูตินโญ่จะลดลงไปเรื่อยๆนะครับนั่นก็หมายความว่าบาร์เซโลนาถึงจะต้องผลักดันนะครับในดีลการขายนักเตะให้เสร็จสิ้นก่อนเดือนมิถุนายนนี้นะครับคือคือก่อน สามสิบ มิถุนายนผมลืมพูดวันที่ไปนะครับก็ตามนี้นะครับคูตินโญ่เดี๋ยวรอดูกันจบที่ไหนนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของแฮร์รี่เคนนะครับเมื่อคืนนี้ถ้าผมทำสรุปข่าวแมนยูไปเนี่ยมีอยู่ประโยคนึงนะครับที่เท็ดดี้เชอริงแฮมเนี่ย พูดประโยคคลาสสิกไว้เลยนะครับว่า ใช้เวลาให้เกิดประโยชน์สูงสุดเนี่ยครับคือเวลาของแฮร์รี่เคนในตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่เขาจะต้องเก็บเกี่ยวความสำเร็จเท็ดดี้เชอริงแฮมทำกับแมนยูมาแล้วในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับซึ่งวันนี้เองเนี่ยเขาก็อยากเห็นรุ่นน้องของเขาอย่างเคนเนี่ย เลือกที่จะย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองเพื่อสร้างความสำเร็จให้กับแมนยูและตัวเขาเองด้วยนะครับแต่ตอนนี้เคนได้รับความสนใจจากในข่าวบอกไว้ว่าบาร์เซโลนาด้วยนะครับก็ตามนี้ยังไม่ชัดเจนนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของริโอเฟอร์ดินานด์กันนะครับเฟอร์ดินานด์ในวันนี้เนี่ยบอกเลยว่าแมนยูต้องเสริมสามคน ใครบ้างนะครับคนที่หนึ่งนะครับคือโจนาธานซานโชดีลหลักนะครับไม่เป็นไรซานโชเนี่ยเรารู้กันนะครับคนที่สองคือคูลิบารีตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กอันนี้แน่นจริงคนที่สามซาอูนิเกสตามข่าวเลยนะครับคือสามคนนี้จะเป็น key man สำคัญที่ผลักให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ในฤดูกาลหน้านะครับนั่นก็หมายความว่าเฟอร์ดินานด์พูดมาอย่างนี้นะครับมันต้องเป็นเรื่องของเงินละนะครับที่ลอร์ดเอจะต้องพิจารณา ไม่ใช่ว่าเฟอร์ดินานด์พูดใครแล้วจะซื้อตามนะครับมันอยู่ที่โซชาด้วยนะครับที่พูดมาเนี่ยซาอูกับซานโชได้แต่คูลิบารี่อายุเยอะนะครับซึ่งมันก็ต้องมีเหตุมีผลในการซื้อชัดเจนตามนี้นะครับนี่คือความเห็นของริโอเฟอร์ดินานด์นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของคริส สมอลลิงและอเล็กซิส ซานเชสครับอเล็กซิส ซานเชสเมื่อกี้อินเตอร์มิลาน อ่าตำนานเขาอยากขอให้อยู่อะครับแต่ว่าอยู่ไม่อยู่ไม่รู้นะแต่วันนี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับยังไงก็ขายอเล็กซิส ซานเชสและคริส สมอลลิงนะครับก็แมนยูออกมายืนยันอีกครั้งตามนี้นะครับ อี เอส พี เอ็น คือแหล่งข่าวนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอิกาโลนะครับผมเชื่อว่าถ้าผมเป็นอิกาโลนะ ผมเล่นสโมสรที่ผมชอบอยู่รักอยู่นะผมก็ไม่อยากจากไปหรอกแต่วันนี้นะครับอิกาโลร้องขอให้สโมสรต้นสังกัดเขานะครับเซี่ยงไฮ้ซินหัวนะครับอนุญาตให้เล่นจนจบฤดูกาลนะครับซึ่งสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังเจรจาเพิ่มให้นะครับเพราะมันก็น่าสงสารเนาะอิกาโลอ่ะแมนยูตกเป็นข่าวมาว่าไม่ทำอะไรเลยอ่ะตอนนี้กำลังดำเนินการอยู่นะครับก็แหล่งข่าวที่มาก็มาจากฟุตเมคาโตนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเรื่องราวของลีออนไบเล่แทนเลรอยซาเน่เอ้ยแจ่มนะตัวนี้เมื่อคืนนี้ผมเห็นอยู่นะครับลีออนไบเล่นะครับก็จริงๆนะเป็นผู้เล่นที่เป็นอายุยังน้อยแล้วก็มีความแข็งแกร่งมากเลยครับน่าจะเหมาะกับระบบกับเป๊ปทีนี้เนี่ยซาเน่จะไปอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกใช่ไหมครับถ้าเอาลีรอยถ้าเอาตัวของลีออนไบเล่มานะครับแมนซิตี้ต้องมีค่าใช้จ่ายประมาณสี่สิบล้านปอนด์นะครับก็ตามนี้นะครับส่วนซาเน่จะย้ายไปเท่าไหร่ก็เคลียร์กันเองนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของมินามิโนะกันนะครับโหนานๆเนาะจะมีข่าวของมินามิโนะนะครับก็เป็นโค้ชของสโมสรเรดบูลซาบุกนะครับก็ออกมาพูดนะครับว่า จริงๆแล้วนะลิเวอร์พูลเซ็นสัญญากับมินามิโนะไปเนี่ยเป็นราคาที่ถูกมากๆเลยในราคา เจ็ดจุดสองห้า ล้านปอนด์นะครับถ้าเทียบกับคุณภาพของมินามิโนะแล้วเนี่ยลิเวอร์พูลเนี่ยสุดคุ้มครับการเซ็นสัญญายุทธวิธีรวมถึงอายุของผู้เล่นวัย ยี่สิบห้า ปีเนี่ยเป็นมีมูลค่ามากกว่าตัวที่ลิเวอร์พูลอ่ะค่าตัวที่เซ็นไปอ่ะ เจ็ดจุดสองห้า ล้านปอนด์อีกนะครับซึ่งมันเป็นการทำธุรกิจที่โคตรฉลาดเลยนะครับก็ตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรนิวคาสเซิลกันต่อนะครับวันนี้นิวคาสเซิลสนใจที่เซ็นสัญญากับเซอร์ดานชากิรีของลิเวอร์พูลนะครับครอปยังไงก็ขายชากิรีนะครับซึ่งตอนนี้เองเนี่ยลาลาน่าก็ใกล้ที่จะไปแล้วนะครับส่วนชากิรีเองเนี่ยลงสนามให้กับลิเวอร์พูลไปทั้งหมด สี่สิบ นัดนะครับจากทุกรายการย้ายมาอยู่ลิเวอร์พูลในปี สองพันสิบแปด นะครับดูแล้วตอนนี้เนี่ยเอเย่นของชากิรีได้ติดต่อกับนิวคาสเซิลไปเรียบร้อยตั้งแต่เมื่อวานแล้วจะประกาศเร็วๆนี้นะครับก็ตามนี้นะครับแสดงความยินดีด้วย เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรนิวคาสเซิลกันต่อนะครับวันนี้นิวคาสเซิลมาเต็ม สนใจเซ็นสัญญากับฟิลิเป้คูตินโญ่นะครับการเจรจาล่าสุดกับตัวแทนของคูตินโญ่นะครับกับอาร์เซนอลจบไปแล้วคราวนี้เป็นนิวคาสเซิลนะครับซึ่งการเจรจา ตอนนี้นะครับตอนนี้โอเคสำหรับ ข้อเสนอทุกอย่างนะครับก็เดี๋ยวเราดูกันเนาะยังไงก็มีที่ลงสำหรับคูตินโญ่นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรเชลซีนะครับวันนี้เชลซีต้องการเซ็นสัญญากับเคซุสโคโรนานะครับไม่ใช่ไวรัสโคโรนานะครับเคซุสโคโรนานะครับคือใครนะครับเป็นนักเตะตำแหน่งกองหลังสวมเสื้อหมายเลขสิบเจ็ดนะครับของสโมสรปอร์โต้นะครับอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับก็วันนี้เนี่ยสโมสรเชลซีต้องการคนนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเอเมริกโอบามายองนะครับลูคัสโพบอสกี้นะครับก็อยากจะให้โอบามายองเนี่ยตามฝันเลยครับไปอยู่กับมาดริดเลยนะครับสั้นๆง่ายๆตามนี้นะครับเพราะว่าผมคงไม่อธิบายแล้วล่ะใจอยู่ที่ไหนก็ไปอยู่ที่นั่นแค่นั้นนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรอาร์เซนอลกับสเปอร์นะครับก็อยากจะได้วิลเลียนแย่แล้วแหละนะครับวิลเลียนนี่ก็แสบนะเขาสนใจกันเพียบเลยแต่ไม่เลือกใครเนี่ยตามรายงานล่าสุดนะครับจากเทเลกราฟนะครับได้พูดถึงนะครับอาร์เซนอลกับสเปอร์เนี่ยได้ยื่นข้อเสนอสำสุดสุดสุดงามเลยให้กับ ตัวของวิลเลียนไปแล้วนะครับและตอนนี้เองเนี่ยยังไม่ตอบกลับมานะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรอาร์เซนอลกันต่อนะครับตกเป็นข่าวว่าสนใจดิเอโก้คาร์ลอสครับเป้าหมายหลักของลิเวอร์พูลตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กนะครับตามรายงานจากเอลเดสมาคีนะครับมีการพูดถึงนะครับว่าอาร์เตต้าได้ติดต่อไปยังเซบีย่าต้นสังกัดนะครับมีคือจะซื้อคาร์ลอสนะ คุณต้องจ่ายหกสิบเจ็ดล้านปอนด์ชัดเจนตามนี้นะครับเอาสั้นๆพอนะครับบาร์เซโลนาก็มากับเขาด้วยนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรอาร์เซนอลกันต่อนะครับแต่วันนี้นะครับสามนักเตะที่ขายซัมเมอร์นี้คือใครบ้างหนึ่งโซเครติสนะครับแล้วก็คนที่สองมุตตาฟี่คนที่สามล็อบโฮลดิ้งสามคนนี้จะถูกขายแน่นอนในช่วงของซัมเมอร์นี้ไปเลยนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรอาร์เซนอลกันต่อนะครับเรื่องราวของมิเลนนายนะครับไม่ได้ถูกตั้งขายอย่างสามคนเมื่อกี้แต่จะ ปล่อย ใช้ใช้วิธีการแลกตัวหรืออะไรก็นี่นะครับมีหลายเหตุผลเลยตามรายงานจาก โตโดฟาฟาชาเกสนะครับก็มีการพูดถึงว่าตัวของมิเคลเตต้านะครับจะปล่อยนะครับมิเลนนายนะครับมิเลนนายไปยืมตัวหรือแลกตัวได้ทุกอย่างโดยมีสโมสรเอเวอร์ตันและนิวคาสเซิลจับตาดูสถานการณ์อยู่นะครับก็ตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของปาทริกชิกนะครับปาทริกชิกคือใครนะครับเป็นกองหน้าของสโมสร ไลซิกสวมเสื้อหมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับเล่นตำแหน่งกองหน้าอายุยี่สิบสี่ปีสูงหนึ่งร้อยแปดสิบหกเซนติเมตรหนักเจ็ดสิบสามกิโลกรัมนะครับกองหน้าคนนี้เนี่ยก็เอ๊ะเหมือนผมจะเห็นอยู่เลยเนาะก็ถือว่าเป็นนักเตะยอดเยี่ยมคนหนึ่งนะครับวันนี้เอเวอร์ตันต้องแข่งกับโรม่านะครับ ปิดท้ายด้วยข่าวนี้นะครับก็เป็นข่าวของสโมสรสเปอร์นะครับเรื่องราวของการแลกตัวนะครับระหว่างปีแอร์ฮอยเบิร์กนะครับกับ ใครนะแบ็คขวาของสเปอร์แบ็คขวาของสเปอร์คายวอลเกอร์พีเตอร์นะครับก็จะสองสองสโมสรกำลังจะทำธุรกิจในการแลกนักเตะกันนะครับ เป็นไงบ้างครับสรุปข่าวการย้ายทีมตลาดนักเตะในเช้าวันนี้นะครับนิวคาสเซิลนี่ผมว่าน่าสนใจจริงๆนะครับนิวคาสเซิลมาคูตินโญ่มาเซดันชาเกลลี่ยื่นคูลิเบอรี่ไปบ้างแต่ว่ายังไม่ชัดเจนนะครับแล้วการเสริมทัพนักเตะแต่ละคนไม่ธรรมดานะครับเดี๋ยวรอดูกันเนาะว่ายักษ์ใหญ่อย่างนิวคาสเซิลเนี่ยหนึ่งมิถุนายนเนี่ยหนึ่งมิถุนายนจะเป็นวันที่ประกาศเรื่องของเจ้าชายบินซาลมานเซ็นแบบเป็นทางการ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับธุรกิจครอบเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะครับแล้วก็เรื่องราวการขายนักเตะของบาร์เซโลนานะครับจะต้องทำก่อน สามสิบ มิถุนายนเนื่องจากสถานะทางการเงินที่จะไปซื้อนักเตะคนอื่นๆด้วยรวมถึงสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผลการเจรจาขยายสัญญาอิกาโลจะเป็นยังไงต่อนะครับมันก็น่าเห็นใจอิกาโลเหมือนกันส่วนลิเวอร์พูลนะครับวันนี้ประเด็นหลักข่าวใหญ่เนี่ยก็ผมทำสรุปข่าวลิเวอร์พูลไปให้แล้วนะครับว่าเรื่องราวของเอ็มบัปเป้นี่กลับมาอีกแล้วนะครับก็ตามนี้นะครับ ขอบคุณ ทรูวิชั่น นะครับสดที่นี่ที่เดียว ทรูวิชั่น นะครับสนใจสมัคร ทรูวิชั่น โทร ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ